เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายนฤชาโกษาศิวิไล ผู้ว่าราชณศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำ และ อนุรักษ์พันธุ์นกกระเรียนไทย เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำ และนกกระเรียนพันธุ์ไทย องค์การบริหารส่วนตำบลสแกโพง แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองที่ให้ความร่วมมือ
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์เที่ยวได้ทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน อำเภอสร้างความอบอุ่น ความมั่นคงให้กับสถาบันครอบครัว อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องในโอกาส
สวย เราจะเปลี่ยนวิวไหมคะท่านผู้ว่าค่ะ อ่า ค่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ขออนุญาตเป็น คู่
ไปตลอดชีวิตนะครับ ในโอกาสที่ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ของเราเนี่ยได้มีศูนย์มั่นคงยืนยงดั่งนกกระเรียนนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะทราบหรือบางท่านอาจจะ
เก็บภาพได้เลยนะคะ เก็บภาพได้เลยเชิญนั่งรอนะคะ เป็นคู่ๆไป เชิญนั่ง พี่หนุ่ยมี
จะมีเพิ่มอีกไหมครับ
ท่านที่ลงทะเบียนไว้จดทะเบียน
ตาเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง ตกลงปรงใจนะครับ ที่จะจดทะเบียนสมรสกับ นาง
ไม่แน่
ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้ เออ
มีเชียร์เยอะเนาะ
เออ เอออ่า มอบมอบยังไงดี ถือยังไงดี อันนี้ด้วยนะ
ใจหอมเอาท่านนายกเหล่ากาชาดชี้ค่ะ ชี้ชี้ให้ดูชี้ให้ดูว่า หอมกันหอมกันหอมกันอ่า หอมกันโอ้ยน่ารักมาก
สองสามครับ ไม่เฮียงครับไม่เฮียงไม่เนี่ยละหนึ่งสองสาม
อันนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วลูก
ครับผมเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หนึ่งสองหนึ่งสอง ครับ
ค่ะ ค่ะ เผาเผาคาเรรำเนาะ โอเค เผาคาเรรำค่ะค่ะ มงคลมงคลมงคลขวัญถุงขวัญถุงขวัญถุง มงคลอ่ะครองรักกันมาแปดปีแล้วนะคะท่านผู้ว่าค่ะ
มือถือครับ สักครู่ครับมา ครับผม
ค่ะสี่สิบปี
กำลังอะไร
โอ้คุณพี่อยู่กันมาสี่สิบปี สุดยอดมาก
ครับผม
สุดยอดมาก โอ้ยมาตรฐานมากเลย
เรียกกูได้ แต่ถ้า
ค่ะ ขออนุญาตเก็บภาพด้วยนะคะ หนูชื่อน้องอะไรลูก
หนึ่งสอง
ชินกฤษ
มองกล้องครับ
ค่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก ขอบพระคุณมาก
จังหวัดบุรีรัมย์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว จึงได้จัดกิจกรรม ในทุกพื้นที่นะครับทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ ให้มีการให้มีกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ และที่แห่งนี้ก็คือพื้นที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่สแกโพงบุรีรัมย์นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็มีการจัดกิจกรรม ในการจดทะเบียนสมรส เราเลือกสถานที่แห่งนี้เพราะว่าเป็นเราใช้สัญลักษณ์ของนกกระเรียนซึ่งซึ่งเป็นสัตว์ที่ครองคู่เดียว ตลอดทั้งชีวิตนะครับ ให้มีความมั่นคงในรักที่ยั่งยืนดั่งเช่นนกกระเรียนเนี่ยเราจะจึงเลือกความสำคัญพื้นที่ตรงนี้มามอบให้กับคู่บ่าวสาวที่ลงทะเบียนมาจดทะเบียนสมรสกับจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา วันนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของภาคธุรกิจเอกชนที่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะในเรื่อง นอกจากนี้แหละมันยังไปต่อยอดถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวณพื้นที่แห่งนี้ โดยเฉพาะเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่จะออกไปอย่างแพร่หลาย จากกิจกรรมจดทะเบียนสมรสไปสู่เรื่องของการจัดการท่องเที่ยวในพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ถือว่าตรงนี้จะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็จะประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนในวันข้างหน้า เรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องในในพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับ
ในปีต่อๆไปจะมีการจัดแบบนี้และยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ในสำหรับในปีต่อๆไปนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นนโยบายสำคัญที่จะต้องให้ทุกอำเภอได้จัดเป็นอีเวนต์หนึ่งในรอบปีนะครับ แล้วก็จะอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ยกตัวอย่างเช่นของอำเภอพุทธไทยสงฆ์ในวันนี้ก็จัดก็จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันจดทะเบียนที่ที่ที่สถานที่เก็บน้ำนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำโบราณ แล้วก็พาไปไหว้พระเจ้าใหญ่นะครับ ในส่วนของอำเภอนางรองก็จัด จัดที่หน้าหน้าวัดขุนกล้องนะครับ บริเวณนางบริเวณบริเวณรูปปั้นนางอรพิมนะครับ ตรงนั้นก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็ในปีต่อไปเนี่ยเราจะเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือที่ที่ผานางคอยที่โนนดินแดง แล้วเราจะจดทะเบียนสมรสกันที่นั่น แล้วก็มีอีกหลายแห่งครับ ของเรานี่ยังมีพื้นที่ที่สำคัญที่จะใช้ในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ แล้วก็นำกิจกรรมในแต่ละรอบเดือนในแต่ละรอบปีเนี่ยมาจัดเป็นอีเวนต์ได้เยอะ ปีถัดไปน่าจะไปจัดจะเป็นทะเบียนสมรสทะเบียนแห่งความรักที่ปากภูเขาไฟ กระโดงก็เป็นไปได้นะครับ ขอให้พี่น้องได้ช่วยกันติดตามในเรื่องนี้นะครับ จะพยายามนำนำแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีๆงามๆมาส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ